นั่นนะ เดี๋ยวจากอีกมุมหนึ่ง มันก็จะขยายวง ตอนนี้เป็นวงกลมแล้ว กินพื้นที่ราว2 ไร่ ถึงจะป้องกัน หลากหลายวิธีแต่ก็ยังเหมือนกับจะหยุดมันไม่ได้อยู่ ฝั่งโน้น หลายต้นกำลังถูก เล่นงานอยู่
สวัสดีครับ แปลงยางไกล นะแปลงยางของไกล เจอเหตุการณ์แบบนี้บ้าง คือลักษณะยาง ตายเป็นอ่าวนะครับ เริ่มจากจุดหนึ่งแล้วก็ เริ่มลุกลามไปนะโดยเฉพาะยางต้นยางในบริเวณใกล้เคียงนะครับ หลายคน ก็ว่า ลักษณะการตายนะมันเหมือนกับมันลามไปนะครับ ซึ่งก็ถูกวินิจฉัย กันในหลายๆ คนวินิจฉัยนะวินิจฉัยหลายๆท่านวินิจฉัยว่า มันไปจากดิน นะครับ ก็ขุดดินนะขุดดินเพื่อป้องกัน โรยปูนขาวบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ยังไม่ไหวนะครับยังไม่ไหวยังลุกลามต่ออีกนะครับ ผมแปลงยางที่ผมกรีดอยู่ก็โดนนะครับ จากการเฝ้าสังเกตนะครับจริงๆผมก็มีคลิปนะที่ป้องกันโรคเนี้ย แต่ทีนี้ทำไมครับ ขนาดขุดดินแล้ว โรยปูนแล้วอะไรแล้ว ทำไมมันยังลามไปต่อ นะครับ หลายคนก็คิดว่ามันไปกับมีดบ้าง ไปกับสายลมบ้าง ไปกับ ฝนตกบ้าง ถามว่า มันไป แบบนั้นได้จริงหรือไม่ ก็ไปได้ครับ แต่มันต้องอาศัยจังหวะที่เหมาะเหม็งหมด เดี๋ยวจังหวะยังไงนะเดี๋ยวเรามาอธิบายตรงนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ อันดับแรกเลยครับ เมื่อยางเกิดอาการเช่นนี้แล้วนะครับ เราก็ สันนิษฐานว่ามันเป็นโรคที่เกิดจากราขาวถูกไหมครับ ซึ่งมันก็ใช่นะแต่ถ้าอาการยางแบบนี้อาการยางแบบลุกลามแบบไปเรื่อยๆมันเกิดจากเชื้อ3ชนิดครับ นี่ นะจากการเฝ้าสังเกตของผมนะครับ ชนิดที่1แน่นอนครับ ราขาว ที่อยู่ใต้ดินนะมันจะอยู่ตามรากของ กิ่งไม้หรือว่ามันอยู่ที่กิ่งไม้ใต้ดินแล้วไปตามราก นะครับ เจ้าราพวกนี้มันจะทำให้ รากยาง เกิดการตายนะมันตายแล้วแห้ง ทีนี้พอรากมันแห้งอะไรมันแห้งไปแล้วนะมันก็มีปลวกมากินนะมาเจาะ ทีนี้ด้านบนขึ้นมาที่โคน เมื่อต้นยางมัน ติดโรคราขาวแล้ว ที่โคนเจอราอะไรครับ เจอราน้ำตาล นี่ เจอราน้ำตาลเล่นงานที่โคนยางอีก ท่านดูได้เลย มันจะมีเห็ดหอกขึ้นมา นั่นแหละครับ ไอ้พวกเห็ดพวกนี้แหละครับ มันคือการรวมตัวกันของรานะ รา เชื้อรามันก็คือเห็ดไงครับนะมันก็งอกออกมานะครับ ทีนี้ ถ้าท่านสังเกตดูดีๆอีก มันจะมีอีกตัวหนึ่งครับ นะ จริงๆอ่ะไอ้ที่ราที่โคนยางอ่ะ มันจะมีราแดงด้วยนะ ราแดงด้วยนะครับแต่เจอน้อยราแดงแต่ราน้ำตาลเนี่ยเจอเยอะนะครับ ที่ถ้าท่านดูที่ลำต้นมันนะ ที่ลำต้นของมันนะหลังจากที่มันยืนตายอยู่นาน อยู่สักพักนะ เราก็ป้องกันใต้ดินกันไป แต่เป็นไงครับ ที่ลำต้นนะ มันจะมีสปอร์ ของพวกเชื้อพวกนี้ครับงอกออกมา ท่านสังเกตได้เลย มันเป็นไรดำๆอ่ะเป็นเหมือนกับเป็นเส้นขนดำๆอ่ะ แล้วที่ บริเวณปลายของมันนะ เวลามันสุกมันงอมนะเขาเรียกว่ามันถึงช่วงการแพร่ระบาดนะครับ มันก็จะเป็นสปอร์ ซึ่งสปอร์มันแน่นอนครับมันเป็นอนุภาคเล็กๆนะเล็กๆแต่ถ้ามันประจุกตัวกันอยู่เราก็จะมองเห็น นะแล้วมันก็ปลิวไปกับลม อย่างที่หลายคนรู้แหละ ลมพัดปลิวไปตรงไหนนะมันก็ ไปเกาะติดตรงไหนมันก็เริ่มดำเนินการแต่ในกระบวนการเนี้ย มันก็ต้องอาศัย สภาพอากาศที่เหมาะ ด้วยนะครับ แต่แน่นอนครับต้นยางที่อยู่ใกล้เคียงมันโดนแน่เพราะลมพัดแผ่วๆมันก็ไปแล้วนะปลิวไปแล้ว นะมันไปเกาะติดต้นยางต้นไหนมันก็ ขวางตัวอยู่กับต้นนั้นแต่บางทีต้นนั้นอาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้นะ จนกว่ามันจะอ่อนแอลงนะครับ ทีนี้ใต้ดินก็ไปใต้ดินก็ไป กลางอากาศก็ไป นึกออกไหมครับฝนตกมันก็ไป นะเพราะมันเป็นอนุภาคเป็นสปอร์เล็กๆอ่ะพวกเชื้อพวกเนี้ย ทีนี้พอมันไปแล้ว มันก็ขึ้นอยู่กับว่า มันสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ตรงนั้นได้ไหม หากมันอยู่ได้มันก็เริ่มที่จะดำเนินการกับ ต้นยางที่อยู่บริเวณนั้นอีก แต่ในลักษณะเนี้ย กว่าที่เราจะมองรู้กว่าที่เราจะเห็นนะ ต้นยางมันก็อ่อนแอลงเต็มทีแล้วนะครับ ตอนที่เราเห็นว่าใบมันเริ่มเหลือง ไอ้ด้านล่าง กินหมดแล้วนะครับ นะครับ ต้นนี้มันเลย การยืนต้นตายไปแล้วนะ <laughs> เพราะว่ามันล้มแล้วไปไหน นะโดนเล่นนานที่โคนครับ มาจากรากก่อนนั่นแหละนะแล้วมันก็ยืนต้นตายอยู่ ทีนี้พวกเชื้อมันก็ ลุกหนักนะ พอมันปุ นะพอมันไม่มีหาน้ำหล่อเลี้ยงมันก็ตายใช่ไหม พอใบมันหล่นมันก็ถือว่ามันยืนตายทีนี้ปลวกก็จัดการปุนะ พอลมกันโชกหนักมันก็ร่วง <laughs> ล้ม เมื่อก่อนนะในตอนช่วงฤดูฝนเนี่ยนี่ ที่พี่น้องเห็นเป็นร่องรอยดำๆเนี่ย นี่คือรอยโรคทั้งนั้นนะครับ ตอนนี้ มันกระจายไปแล้วไง ดอกมันกระจายไปแล้วนะดอกสปอร์นี่ยังมีนะครับ แต่ตอนนี้มันโดนแดดเผานะในช่วงที่มัน นี่ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ นี่ที่พี่น้องเห็นเป็น เนี่ยดอกสปอร์ครับสปอร์ของเชื้อไงครับ นะเนี่ยน่าจะเป็นเชื้อรา ที่ก่อให้เกิด โรคหน้าเน่าด้วยอะไรด้วยนะครับนะ เนี่ย เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ เนี่ย ไอตอนเนี้ยครับนะแต่เนี่ยมันเลยช่วงไปแล้วไง นึกออกไหมครับ แต่ไม่รู้นะ ถ้าเกิดว่าได้รับอากาศชื้นๆเนี่ยมันอาจ จะยังอยู่ในช่วงกระจายก็เป็นได้ครับนะ อ่ะทีนี้เราสมมุติว่ามันอยู่ในช่วงกระจายนะครับเนี่ยเชื้อมันอยู่อย่างเนี้ย เนี่ยดอกสปอร์สเปอร์อะไรของมันนะครับ มันก็ปลิวว่อนลมพัดมันก็ปลิวฝนตกใส่มันก็หล่นลงมานะฝน ตกใส่มันก็ร่วง ทีนี้มันก็ไปแพร่กระจายเราเอามือไปสัมผัสอย่างเนี้ย กับเราไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าเอามือสัมผัสอย่างเนี้ยเราไปสัมผัสต้นยางต้นอื่น ต้นยางต้นโน้นได้รับเชื้อที่มันแพร่กระจายแล้วไง ฮะไม่ว่าจะวัตถุใดทั้งนั้นนะครับ ที่ไปโดนเชื้อ ช่วงที่มันกำลังแพร่กระจายเนี่ย มันก็ติดไปได้ทั้งนั้นครับ และเราก็ไม่รู้อีกต่างหากว่ามันจะไปอยู่ตรงไหนยังไงนะ แต่แน่นอนครับไอ้ที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยมันโดนแน่นะครับ อย่างกับพวกนี้ครับ โดนหมดแล้วนะช่วงนี้เห็นไหม ถึงแม้ว่าเรารู้ถึงการแพร่กระจายรู้ถึงต้นเหตุแต่พวกนี้กว่าที่มันจะแสดงอาการนะครับ มันกินเวลานานมากครับนะ โน่นแหละครับไปรู้อีกที นะตอนที่ยางมันแสดงอาการแรกๆอ่ะเหมือนที่ผมเคยบอกว่ามันย่อยไหลพี่น้องนึกจำได้ไหมครับ มันย่อยไหลผิดปกติไอ้นั่นแหละ นะครับ พวกนี้มันยังกะอะไรยังกับปียังกับวิญญาณอะไรเว้ยนะครับ มันค่อยๆคืบคลานครับเนี่ย ขนาดถึงวันนี้นะต้นยางบริเวณนี้ใบยังเขียวอยู่เลยครับ นะ แต่ถ้าเราเจาะดูจริงๆอ่ะ ผมว่ารากไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเอาอะไรมารักษามันก็คงยากเลยนะ ทำได้อย่างเดียวคือนนแก้ปัญหา นี่คือส่วนหนึ่งนะครับพี่น้องดูข้างล่างนน ที่เป็นวงกว้างนะ โดนแบบเดียวกันนะ ลักษณะอย่างนี้เลยมันค่อยๆตีวงตีวงตีวงนะมันป้องกันไม่ถูกป้องกันไม่ทันหรอกครับ นะมันไปอย่างกับ <laughs> ของที่มันไร้ตัวตนนะ <laughs> เนี่ย ทีนี้ก็ปลูกปาล์มแล้วครับนะโน่น <laughs> นะครับปลูกปาล์มแซมไปแล้วนะ เพราะถ้าปลูกยางอีกเป็นไงครับมันก็เจออีกเพราะร่องรอยของมันยังอยู่ นะครับ นะไม่รู้จะปราบยังไงครับเพราะเนี่ย นะครับเนี่ยมันเพาะเชื้อมันกำลังเพาะเชื้ออยู่ นะแล้วมันก็ปลิวไปแล้วไม่รู้กี่รุ่นนะ เราก็ไม่ได้เข้ามาดูมันหรอก <laughs> นะหากถ้ามันไปอยู่ที่บริเวณไหนเหมาะสมหรือต้นยางที่กำลังอ่อนแอหรือโดนเชื้อเข้มข้นเข้าไปนะโดนสปอร์มันปลิวไปเข้มข้นไปอยู่ตรงไหนมันก็เริ่ม กระจายตรงนั้นแต่ช่วงแรกมันไม่มีอาการอะไรอ่ะเราไม่รู้ไงเราก็เลยคิดว่าไม่มีอะไรปล่อยอยู่ไปอยู่ไปเป็นไงครับ หน้ายางเริ่มตายนึ่งอยู่ไปอยู่ไปรางใบเริ่มหล่นยืนตายยืนตายแล้วมันก็เพาะเชื้อเพิ่มขึ้นอีกอ่ะเนี่ยบริเวณอย่างเนี้ยนะนี่จะงงไงกับมันนะครับนะเนี่ยอันตรายนะ อ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังว่ามันมีเชื้อชนิดไหนแบบไหนบ้างนะครับ